เิ่นจะไหวเป็นหอบเป็นหอบเนาะบอเแมนไส้กระถาไหวหอบต่อไปทุกคนกลาบสบายดีและสวัสดีกันเบิร์สุขุสุคนตอนนี้บอวแมนไส้กำลังอยู่ที่บกสออุดรเนาะืันนี้บอวแมนไส้จะเดินทางไปคําสนอดเนาะกะสิมาขืนรถไปบานดุงทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่บอคสออุอดรทุกคนเนาะนี่เ้ากกษิตเดินทางไปบานดุงขึ้นรถนี่เนาะขึ้นรถขึ้นรถสายบานดุงเนาะซันชลาสิบหาทุกคนเดี๋ยกมาเั็นชีนางขารถ รถออกเก่ามุ่งตรงเนาะทุกคนสำหรับผู้ได้ทีจะเดินทางไปํำสนุนทุกคนสิบเทาเนาะทุกคนเท่ากับสีขึ้นรถขั้นนี้เนาะออกเก่ามุ่งตรงทุกคนแล้กก็ยังสิบปต่อเนาะยินยินขจวาวา มาถารหดเนาะรหลดออกเกา่าโมงเดี๋ยวไปส่งกันเนะาะเบางเมนใส่สีรีวิววิธีไปเนาะเป็นยังไงน,นี่ก็เป็นบรรยากาศของรถเม่ที่จะเดินทางไปบานดุงเนาะทุกคนใส่เวลาอยู่ประมาณสองสโมงความระยะทางก็ประมาณเก่าสิกิโลแล้วก็ต้องเดิไปต่อรถตุกๆ หรือว่าแท็กซี่เนาะอยู่ฮะเขาไปอีกประมาณ1ิหางกิโลบรรยากาศอยู่ที่บกซออุดรเวลาเก่าโมงเนาะตอนเก่าโมงยังนี่ก็เป็นบรรยากาศของอุดรเนาะทุกคน เส้นทางภาสีออกไปสู่บ้านดุงเนาะบรรยากาศการจราจรของอุดรธานีส่วเวลาเก่าโมงเก้าโมงสิบเนาะทุกคน 帮帮家。 ไปเราจะพาพาทุกคนสมเมืองอูดอนกันนอยทุกคน ในคนในเก็บนี่ทุกคน<ป>ถนนทนทางเนาะ หรือว่าเป็นทางเวียเนาะต้อือ้อ คันอยู่ีทุกคนอยู่ข้างในเพิ่นเก็บตัวเขาว่าบอ๊ะ บนตอนนี้เอามาหอดบัตรคำสนทนาแล้วอยู่ตรงนี้แล้วคกรานท่้ายดงครเหาออกมานาตรงหาลกองูา,งาอ๋อวันนี้เอาเบอร์ทรโทรเวละรักในเบอร์เจอเลัอีเดียวบ่าบงครึงนครัครับบ่ายโงครึงค่ง อาย12:00นนี่สิมานับุเเอาไปมุ้ครึ่งเลยเนาะแม่นครับครับทัครับครับโยเฮากบาย2:00นนะทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดวัดทางเขาคําสนดแล้วทุกคนคนตอนนี้เฮามาฮอดนี่แล้วเฮาก็ต้องมาจกเอาบัตรชิวก่อนเนาะมาเอาบัตริวก่อนโอ้เป็นวัดที่ิงใหญ่ทุกคนใหญ่อลังการขนาดเดี๋ยวมาเอาบัตรชิวก่อนเนาะ จุดสแกนบนเป็นจุดสแกนทางเขาทุกคนอ๋อวันนี้ได้มาหอดมาถึง <c ười> คืดอย่างมากแต่ดุนแล้วทุกคนเออบริมาณจะเถอะเปเป็นบรรยากาศทางเขา จุดสแกนเป็นวัดที่ว่าหิงหงายเนาะมีคนมาไล่จุดสแกน ເພິ່ນໃຫ້ເຂົາເກີບປາໄວ້ຢືນຢູ່ນີ້ເກີບປາໄດ້ຢັດຊ

ก็จะเป็นติดสินค้าที่เราจะามบูชาเครื่องสักการะกไหว้ขอขอวดเขาน่อยนะยากนะครับได้แล้วครับขอบคุณเขาก็จะไปเข้าไปดูข้างนะครับเราตั้งจิตตั้งใจเลยอันนี้เราใส่บัตรคิวใช่ไหมครับก็จะได้นภาพโอกาสเลยนะครับที่เราจะทำขอบูชาเข้าไปเนาะเป็นทางเขาของวัดน้องคำสนุกเนาะซึ่งว่ามีตำนานเหล่าคานกัน ่แมนไส่กับเบิงในตำนานพี่จางนังนอะไรเนาะซึ่งว่าอยู่นี้มันิิเป็นแบบว่งเนาะเป็นวังนาคาซึ่งว่าเสือกันว่าอยู่นี้เวลานามถวม่มแต่ละบอนเนาะบอนนี้นามจะบ่ถ่วม เวลาน้ำท่วมแล้วมันกระสิขึ้นตามมันกระสิขึ้นตามน้ำเนาะมิน,นีได้มาหอดมาถึงนะทุกคนดีใจเลยมาหอดมาถึงปูหยาเนาะเย็นเนาะเข้ามา เป็นปลาคำสนุกโอ้เขามานี่เขามานี่แห่งหูซึกเย็นทุกคนเย็นขนาดเขามาแล้วหูซึกเย็นหูซึกอุ่นดีทุกคน คุณบอลที่นาบ่งนาส้มน,นโยโอ้โอโอทุกคนมึงห่มเย็นลมลืนขนาดแบบคือเขาเขามาในป่าดงดิบเขามาในป่าอเมซอนเลยโฮมเย็นนะ ต้นสนอดบ่จีว่าเพิ่นเอิ้นนี่ต้นสนอดคนก็มาหลายลายเนาะกระทืบจีาญีตน้ตนต้นหล่มยังขาเจ้ากรบโบเดตัดเนาะขาเจ้าป้าเลยตัวได้หมเพิ่นก็เอามา มาขับตอนนี้เขาเขามาหอดทีวงมาลายเขามาหอดทีวังปูแล้วเนาะมาหอดทีหอบุษฎสิ่่งพปรรราาาาะนนแลใใจไว้้หหยเะ ตอนนี้เ้าถาหอบต่อไปเนาะในการไหวเพ่นไหวปูชาเพิ่นเนาะวังของปู่ศีสุดโทกับแม่ยาปทุมมาเนาะนีนี่ก็เป็นการไหวเนาะ หวบังปูซีสุดโทใมญยาซีปทุมมะปัญจะไหวายเป็นหอบเป็นหอบเนหองลองเล่นใช้กระถาหวหอบต่อไปทุกคนเดี๋ยวห้าสิถาไหวหอบต่อไปทุกคน เด้อทุกคนตอนนี้เขาก็หอดคิวไว้เขาแล้วทุกคนโอ้คนไลยขนาดคนไลยเนาะตเต็มทุกหอบเลยทำเพิ่มขนาดสองทุกขอาไม่ใสจจ่จะเดิจรเดินขึ้นเลย ลอทุกคนิ่างไปลอชมสถานที่แบบน้อเบ่งป่าเป็นเล่นเนาะซึ่งว่าสถานที่นี้เสือกันว่า หน้ามกเคยถ่วเนาะสมัยมาก่อนแต่ว่าปัจจุบันที่ว่าอยู่ข้างในมันมีเครื่องปลุกสางลาย ีสัตว์อยู่ในนี้ยายสนิทเนี่ยทุกคนมีสิมีตน้นไทรมีหลายอย่าง ปลาคำสนุกวัวต้นมะเดื่อเอามาขูดเล็กเดี๋ยวขูดเละคือแต่ ทวงพระโลู่ยาลมลื่นดิ ดงพักปูพักนาำโอ้ออกจากนี้ก็เป็นดินเขาจะปลูกสร้างโอ้มันเป็นน้องทุกคนทางด้านน้ำเป็นนองน้องนอง้ำถือว่าป่านี้สมบูรณ์ขนาดถือว่าเพิ่นบริส เอาออกจากอย่างเลยเนาะถือว่าปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติลยต้นไม้ต่างๆอยู่น่น่พื่ออนุรักษ์ไว้บททุกอย่างถือว่าดีลายบ่อ,บอน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนเป็นบ่อนามักสิทธ เรากระสิต่ั้งเลียนคือเพื่อนเบิงตั้งเลียนว่าสิ่งที่เฮาทิอธิษฐานสิเป็น,ปน,ปน,ปนจริงบ่าเจ้า หลังไหลกันเข้ามาเขาตายขนาดเบิดเมื่อทุกคนหลังไหลกันเข้ามาทำบุญจะมีพรกินเข่าแถวานั้นะโอ้ทุกคนวัดคำสนุทุกคนวันนี้น่าจะเป็นอรบ dạc mày nó ngon อยู่ตามพื้นทีน่นีเป็นกระชิคคายเครื่องบูซ่าต่างๆมีหลากหลายอย่างฮะทุกคนวันนี้การสำหรับการพาเลาะมาเบิ่งนคำสนท์เนาะมือี้องแม่นไส้เลยมากคำสนท์จ้ะ สุป,ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าผู้ดใดมกอยากสนับสนุนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขึ้นเก่าตอนนี้บอลไม่ใช่ก็ต้องโทอเก่าคำหลักขอบใจล้วสบายดีเป็นทางตลาดเป็นทางวัดเลยอยู่นี่หยุดหยอดเลย